สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ที่กลางทุ่งนานะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ก็เป็นคืนวันลอยกระทงนะคะ ท้องฟ้าก็ เต็มไปด้วยความสวยงามนะคะคือสว่างไสวสีนวลกระจ่างเลยทีเดียวนะคะ ด้วยแสงพระจันทร์นั่นเองนะคะ เมื่อคืนนี้ บรรยากาศค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะโอ้โหมีรถวิ่งผ่านนะคะไม่รู้ ว่ามัน จะเข้ามาในนี้ไหมเนาะนะคะ <laughs> เมื่อคืนนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ ไม่ได้ไปลอยกระทงกับเขาหรอกนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยไม่สะดวกนิดนึงนะคะ ช่วงของค่ำๆของเมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปดูไร่นิดนึงนะคะเพื่อนทุกคน6 โมงแล้วแหละ ก็ไปเจอตัว แตนหรือต่อตัวต่อก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะมันต่อยเข้าให้ นะคะโอ้โห ถึงขนาดเป็นจุดๆมีเลือด หยดขึ้นมา2 หยดเนี่ยนะคะ เจ็บมากเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็มือก็บวมเลยนะคะ ก็เลยไม่สะดวกนิดนึงที่จะไปนะคะ แต่ก็ มาตอนเช้าแล้วกันเนาะนะคะ ยังไม่เป็นไรเนาะ <laughs> คราวนี้ก็มาดู กระทงของเรานะคะซึ่ง นะคะผลิตขึ้นเองจากฝีมือล้วนๆของตัวเองนี่แหละนะคะ ไม่มีใครชมว่าสวย ชมตัวเองก็ได้เนาะ <laughs> เริ่มต้นจาก อย่างแรกเลยนะคะ นี่ก็คือ ผลไม้ ที่มีประโยชน์มากมายนะคะ คือมะละกอนะซึ่งเคยทำมาแล้วแหละ ปีก่อนนู้นนะคะเคยใช้ มะละกอทำแล้วลอยน้ำดีมากนะคะ ส่วนปีก่อนนู้นก็ใช้ เดินเข้าไปในครัวนะคะไปเจอแฟนของแม่จัดการเอามา ทำกระทง <laughs> นะคะมันลอยน้ำดีนะคะมันคนก็สะดวกด้วยเนาะ คือวัสดุเหล่านี้เป็นวัสดุที่ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อนทุกคน ส่วนดอกไม้ ก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกเองนะคะนี่คือ สีแดงๆนะคะ ดอกกุหลาบ นะคะ ซึ่ง ป้าจนให้มานะคะป้าจนศาสตร์กระโทกให้มานะคะ ก็ด้วยจิตอาสาปีนู้นนะคะ ได้มาหลายปีแล้วแหละ มาปลูกเอาไว้นะคะมัน ออกดอกสวยงามมาก มีสีชมพูสีแดงนะคะ แล้วก็สีชมพูนี่ อยู่ กับอีกกระทงหนึ่งคือกระทงของแม่นะคะมะละกออีกซีกหนึ่ง นะคะ ให้แม่ไปลอยที่ สระกลางไร่นะคะ ส่วนตัวเองก็มาลอยที่นี่ กลางทุ่งนานะคะ เป็น น้ำไหลนะคะ เป็น เขาเรียกฝายชลประทานนะคะเอามาไว้ที่แหละนะคะ มาดูทุเรียนด้วยเนาะ นะคะ แล้วก็ดอกเข็มสีส้มก็ปลูกไว้ตั้งหลายปีแล้วแหละ นะแล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็ซื้อมาปลูกค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เหลืองสดนะคะเพื่อนทุกคนมันจะเป็นในลักษณะเหลืองแบบ เหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ลักษณะของดอกเขาจะ มันเป็นลักษณะเหมือนห่างๆกันนะ ดอกไม่ค่อย สวยงามเหมือนสีส้มสักเท่าไหร่นะอาจจะมีการ ปรับปรุงสายพันธุ์มาใหม่นะเป็นสีเหลืองอะเนาะ นะคะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งรู้สึกจะเป็น ดอกดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองที่ ด้านในนู้นแหละนะคะ อีกต้นหนึ่งปลูกไว้ข้างๆกันนะคะ ก็บ่งบอกถึง ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ในโอกาสต่อไปนะคะ <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อนะคะทุกคนว่าจริงๆแล้วนี่ ชีวิตมันจะเจริญก้าวหน้า หรือจะย่ำอยู่กับที่ ก็คือมันก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ ว่าเราจะ เปิดรับโอกาสนั้นไหมนะคะ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาให้ เป็นนิมิตหมายที่ดีกับตัวเองนะคะ คือโอกาสดีๆมันเปิดมาหรือว่า มันมาหาเราเราก็ เปิดรับมันหรือว่า เราจะมอบโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละเนาะ ก็คงแค่นี้ ส่วนฐานก็คือ <laughs> มะละกอนะคะลูกหนึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ แม่ไปกระทงหนึ่ง เอามาที่นี่กระทงหนึ่งแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆทุกคน ก็ ยังไงดี <laughs> ไม่ต้องไปใช้วัสดุที่มัน เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ จัดการ เตรียมตัวจุด เทียนเลยนะคะ แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐาน อย่าบอกนะว่าลืมไฟแช็กมา <laughs> นะคะ เพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นนี่จะต้องขับรถย้อนกลับไปอีกเดี๋ยวค้นนิดนึงนะคะ ค้นดูก่อนว่า มันจะหรือไม่โอเคไม่ลืมนะคะ ได้แล้ว ขออนุญาตจุดนิดนึงนะคะ จะยาวไปหรือเปล่าคลิปนี้ จุด โอเค เอา <laughs> จุดขออนุญาตจุดนิดนึง จุดแล้วนะคะ ขออนุญาต เดินไปลอยเลยนะคะ อุ้ย วันนี้ช่วงเช้าโชคดีนะคะเพื่อนทุกคนไม่มีลมพัดมาแรงๆเหมือนทุกวันนะเพราะไม่อย่างนั้นแล้ว จุด ธูปจุดเทียนไม่ติด นะคะ นี่ก็บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะช่วงเช้า ถึง มันดับก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนทุกคน เราตั้งจิตอธิษฐานเสร็จสรรพ เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวขออนุญาต ลงไปลอยนิดนึงนะคะเดี๋ยว ถือโทรศัพท์ด้วยมือนึงเดี๋ยวหล่นลงไปทั้ง หมดเลยทั้งโทรศัพท์ทั้ง <laughs> นะคะแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆแล้วเขาจุด เทียนแล้วก็ปล่อยกระทงไปและตั้งจิตอธิษฐาน โอเคนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ